เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุกแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะ ตารางก็ออกไปที่เรียบร้อยเพื่อนๆอดใจรออีกนิดนึงนะคะ ตารางการเดินทางของพวกเราเนี่ย ตอนนี้เราทั้งสองคนค่ะกำลังเอาตารางการแข่งขันเนี่ยมานั่งเทียบดูว่าจะเดินทางไปวันไหนดี อดใจรออีกสักนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมนะคะ ขอไลค์ด้วยค่ะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยอย่าลืมนะคะ กดด้วยค่ะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกัน
และแล้วตารางการแข่งขัน เอ็น บี เอ ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็ได้ออกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่เกมนัดเปิดฤดูกาลหรือว่าแค่เกมวันคริสต์มาส แต่เป็นทุกเกมในฤดูกาลปกติ เพื่อนๆเลือกรอรับชมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง New Orleans Pelicans เจอกับ Brooklyn Nets นะครับ เป็นการเจอกันของไซออน วิลเลียมสันกับเบนซิมมอนส์ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ สอง ผู้เล่นอนาคตไกลครับ หรือจะเป็นเกม rematch นัดชิงสายฝั่งตะวันออกนะครับ อย่าง Miami Heat กับ Boston Celtics หรือจะเป็นอย่างยานิส อันเตโตกุมโปพลพรรค Milwaukee Bucks เดินทางไปเจอกับ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส นี่ก็น่าดูมากๆเลย หรืออย่างเกมในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ยนะครับ Atlanta Hawks ก็มีสิทธิ์ล้างตากับ Miami Heat ครับและอีกเพียบเลย พอพูดถึง Atlanta Hawks เพื่อนๆอย่าลืมนะครับศึกระหว่างเดชอนเต้เมเร่กับพาโรเบนเคโรครับ draft อันดับหนึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยแหละเจอกันอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลปกติจะเป็นยังไง เพราะว่าเราเห็นการต่อสู้ของทั้งสองคนนะครับมีปากเสียงกันเหลือเกินในลีกกึ่งอาชีพโปรแอมเรียกว่าการออกตารางการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้เนี่ยสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบาสอย่างพวกเราเหลือเกิน ส่วนโปรแกรมการเดินทางของพวกเราสองคนนะครับที่จะพาแฟนบาสเนี่ยไปชมเกมสดๆในสนามไม่ว่าจะเป็นอย่าง Chase Center หรือว่าจะเป็นอย่าง Crypto dot com Arena ซานฟรานซิสโกกับลอสแองเจลิสเนี่ยแหละพวกเราสองคนจะรีบทำโปรแกรมออกมาให้เพื่อนๆนะครับจุดที่น่าสนใจของตารางการแข่งขันในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับนี่คือ Golden State Warriors เป็นทีมที่มีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขามากที่สุดคือ สี่สิบสอง เกม รองลงมาคือ แอล เอ Lakers นะครับ สามสิบเก้า เกม แล้วก็เป็น Boston Celtics สามสิบเจ็ด เกม และในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับทางลีกเนี่ยพยายามลดเกมการแข่งขันแบบ สอง วันติด หรือที่ทางบ้านเขาจะเรียกว่า back to back เกม แต่ละทีมเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สิบสามจุดสาม เกมเท่านั้นเองนะครับถือว่าน้อยมากๆแล้ว นี่คือสิ่งที่ทางลีกเขาก็พยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ เท่านั้นยังไม่พอยังมีการลดระยะในการเดินทางนะครับตามค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยทีมทีมหนึ่งจะเฉลี่ยการเดินทางบนเครื่องบินเนี่ยนะครับ สี่หมื่นสามพัน ไมล์แต่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ไมล์นะครับนี่คือสิ่งที่ทาง เอ็น บี เอ เขาพยายาม โดยจะใช้เทคนิคนะครับในยามที่ทีมไหนก็แล้วแต่ไปเยือนเมือง แอล เอ เนี่ยนะครับก็จะเจอกับ แอล เอ Lakers แล้วก็เจอกับ แอล เอ Clippers หรือจะเป็นอย่างนิวยอร์กเนี่ยนะครับก็เจอทั้ง New York Knicks แล้วก็เจอทั้ง Brooklyn Nets เลย สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยการเดินทางให้กับแต่ละทีมได้มากขึ้นเยอะเลยครับจุดที่น่าสนใจต่อไปเนี่ยนะครับทาง เอ็น บี เอ มีการเพิ่มสัปดาห์ที่เรียกว่า เอ็น บี เอ Rival Week ครับในช่วงปลายเดือนมกราคมนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวัน ยี่ สิบแปด มกราคม ช่วงนั้นเนี่ยจะมีประมาณ เก้า เกมครับ เรียกว่าแต่ละเกมแต่ละทีมเนี่ยโอ้โหเจอกันไม่ว่าจะเป็น แอล เอ Lakers แอล เอ Clippers Brooklyn Nets กับ Sixers เรียกว่าในลีกคนไหนเป็นโจทย์กันเนี่ยนะครับทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาจัดให้แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยได้รับชมกันเลย และสุดท้ายครับเกมวันที่ แปด พฤศจิกายน หรือว่าวันที่ เก้า เช้าตามเวลาของบ้านเราเนี่ยนะครับจะตรงกับวันเลือกตั้งกลางเทอมของบ้านเขานะครับจะไม่มีเกมการแข่งขันของ เอ็น บี เอ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาก็ทำเต็มที่นะครับเขาต้องการที่จะให้นักกีฬาทุกคนครับในช่วงสัปดาห์นั้นเนี่ยพยายามโปรโมทการเลือกตั้งนะครับนี่ไม่ใช่การเลือกตั้งประธานาธิบดี แต่เป็นการเลือกตั้งสสสวแล้วก็ผู้ว่าการรัฐของบ้านเขาบางส่วนเนี่ยแหละครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทางลีกเนี่ยจะให้ทุกทีมนะครับทำการประชาสัมพันธ์รวมถึงนักกีฬาด้วยเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายนของบ้านเขา ก่อนหน้านั้นวันที่ เจ็ดเนี่ยนะครับทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาจัดให้ สามสิบ ทีมเลยครับลงสนามทำการแข่งขันเรียกว่าวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับจะมีทั้งหมด สิบห้า เกมเลย เรียกว่าอัดแน่นไปหมดเลย ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยนะครับทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาจะหยุดไม่เยอะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง Thanksgiving หรือจะเป็นอย่าง Christmas Eve แล้วก็จะมีการหลีกเลี่ยงนะครับเกมนัดชิงของ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ นี่แหละเพื่อไม่ให้ดึงเรตติ้งกันเอง แล้วก็จะมีก่อนเข้าสู่ All Star นะครับแล้วก็หลังการแข่งขัน All Star แค่นี้เท่านั้นเอง ซึ่งการทำลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเขาให้คุณค่าเกี่ยวกับการเลือกตั้งขนาดไหน ย้อนกลับไปในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบรรดานักกีฬาอาชีพโดยเฉพาะนักบาส เอ็น บี เอ เนี่ยนะครับพยายามกระตุ้นทุกคนนะครับให้เห็นคุณค่าให้เห็นความสำคัญของการเลือกตั้งในประเทศของเขา ดังนั้นนี่คือบางส่วนนะครับสำหรับตารางการแข่งขัน เอ็น บี เอ ในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการดูแต่ละทีมเนี่ยนะครับก็เข้าไปดูใน เอ็น บี เอ ดอท คอม ได้เลยนะครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะเลบรอนเจมส์ค่ะ ตกลงต่อสัญญากับทาง แอล เอ Lakers ออกไปอีก สอง ปีที่ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ปีสุดท้ายนี่มี Player Option เป็นนักกีฬา เอ็น บี เอ ที่สามารถทำเงินจากสัญญาเนี่ยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ในตอนนี้นะคะเลบรอนเจมส์เนี่ยสามารถทำเงินจากสัญญาได้มากถึง ห้าร้อยสามสิบสอง ล้านเหรียญ โอ้โห มหาศาลเหลือเกินเลยค่ะ
มหาศาล
เรามารอติดตามชมกันนะคะ ว่าหลังจากจบสัญญาฉบับนี้แล้วเนี่ยเลบรอนเจมส์จะมีโอกาสค่ะสร้างประวัติศาสตร์ได้เล่นทีมเดียวกับลูกชายของเขาหรือไม่ค่ะน่าสนใจและก็น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะเพื่อนๆทีนี้เราไปต่อกันที่อดีตผู้เล่นของ Toronto Raptors อย่าง Jaren Harris กันซะหน่อยนะคะ ย้อนกลับไปนะวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อดีต draft รอบ สอง อันดับที่ ห้าสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ คนนี้โดนลีกห้ามทำการแข่งขันชั่วคราว เนื่องจากตรวจพบสารต้องห้ามค่ะที่ทางลีกและก็สมาพันธ์ผู้เล่นกำหนดไว้อย่างเด็ดขาด แต่ด้วยความที่เขาเป็น rookie ค่ะเลยถูกทางลีกแบนห้ามทำการแข่งขัน หนึ่ง ฤดูกาลเท่านั้นนะคะ ถ้าหากปกติแล้วเนี่ยอย่างน้อย สอง ฤดูกาลถึงจะสามารถทำเรื่องกลับเข้าสู่ลีกได้จาเรนแฮร์ริสเนี่ยเป็นผู้เล่นสัญญา two way contract ค่ะ มีโอกาสเล่นใน เอ็น บี เอ สิบสาม เกม นอกนั้นเนี่ยก็อยู่ใน G League หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
เราไปต่อกันที่ข่าวของ Dirk Nowitzki กันสักหน่อยนะครับ พอพูดถึงชื่อ Dirk Nowitzki ปุ๊บเนี่ยแวบแรกทุกคนทราบกันดีว่าเขาคือผู้เล่นระดับตำนานของ Dallas Mavericks และก็เป็นหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นตลอดกาลของวงการบาส เอ็น บี เอ อีกหนึ่งคน Dirk Nowitzki เนี่ยนะครับไม่ใช่นักกีฬาที่อยู่ในลีก เอ็น บี เอ นานที่สุด คนที่อยู่ในลีก เอ็น บี เอ นานที่สุดคือ Vince Carter นะครับทั้งหมด ยี่ สิบสอง ฤดูกาล แต่ตัวของ Dirk โนวิสกี้เนี่ยถือว่าเป็นคนที่อยู่กับทีมทีมเดียวนะครับนานที่สุดและก็มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ นั่นคือ ยี่สิบเอ็ด ฤดูกาลกับ Dallas Mavericks ไม่เคยมีนักกีฬาคนไหนครับอยู่กับทีมทีมเดียวนานและก็มากที่สุดขนาดนี้ ความสุดยอดของ Dirk เนี่ยไม่ใช่อยู่แค่ใน เอ็น บี เอ เท่านั้นนะครับแต่ระดับทีมชาติเยอรมันเนี่ยเขาก็คือระดับตำนานเช่นเดียวกัน ล่าสุดทางทีมชาติเยอรมันมีการประกาศแล้วนะครับว่าจะทำการ retire หมายเลขเบอร์ สิบสี่ นะครับ Dirk โนวิสกี้เนี่ยใช้หมายเลข สิบสี่ ในการแข่งขันทีมชาติ และจะทำการ retire ให้กับตัวเขาเนี่ยนะครับในวันที่ หนึ่ง กันยายน ที่ทีมชาติเยอรมันเนี่ยจะทำการแข่งขันนัดเปิดสนามนะครับกับทีมชาติฝรั่งเศสที่เมืองโคโลนในศึกยูโรบาสเกตเนี่ยแหละครับและการประกาศ retire หมายเลขครั้งนี้เนี่ยนะครับทำให้ Dirk โนวิสกี้กลายเป็นนักกีฬาในนามทีมชาติเยอรมันคนแรกที่ได้รับการ retire หมายเลขแบบนี้ครับถ้าเกิดจะมีใครสักคนที่เหมาะสมก็คงต้องเป็น Dirk โนวิสกี้เนี่ยแหละครับปัจจุบันตอนนี้ Dirk อายุ สี่สิบสาม ปีนะครับเขาทำหน้าที่เป็นทูตประชาสัมพันธ์ให้กับการแข่งขันยูโรบาสเกตในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ด้วย ย้อนกลับไปผลงานในการแข่งขันระดับนานาชาติในนามทีมชาติเยอรมันของตัว Dirk โนวิสกี้เนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้า เอ็น บี เอ เลยนะครับเขาลงสนามในนามทีมชาติกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เกม ประสบความสำเร็จมากมายนะครับเป็นระดับตำนาน พอเข้าสู่ เอ็น บี เอ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับนี่ก็ระดับตำนานเป็นระดับ Hall of Fame ตัวของเขาถือว่าเป็นนักกีฬาชาวยุโรปคนแรกนะครับที่สามารถทำแต้มแตะระดับ สามหมื่น แต้มได้ ปัจจุบันยืนอยู่ที่อันดับ หก ตลอดกาลในวงการบาส เอ็น บี เอ เป็นนักกีฬาชาวยุโรปคนแรกนะครับที่สามารถคว้า เอ็ม วี พี ได้ และสุดท้ายเขาถือว่าเป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์นะครับไม่ใช่แค่ชาวยุโรปที่สามารถทำค่าเฉลี่ยระดับอย่างน้อยนะครับ สามหมื่น แต้ม หนึ่งหมื่น rebound สามพัน แอสซิสต์ หนึ่งพันสองร้อย steal แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บล็อก แล้วก็ตามด้วยการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย ลูก ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยจะมีใครทำได้อย่าง Dirk หรือเปล่า ถึงบอกเพื่อนๆว่า Dirk โนวิสกี้เนี่ยเหมาะสมทุกประการจริงๆ และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับตัวเขาด้วยนะครับพร้อมกับบอกว่าแฟนๆของ Dallas Mavericks เนี่ยโชคดีมากๆเลยที่มีนักกีฬาอย่าง Dirk โนวิสกี้อยู่ในทีม และก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าแฟนๆของทีมเนี่ยก็หวังให้ตัวของลูกาดอนชิชเนี่ยจะเป็นอย่าง Dirk โนวิสกี้เพราะว่าถ้าเกิดจะมีใครสักคนนะครับที่จะเทียบเท่าระดับความยอดเยี่ยมของ Dirk โนวิสกี้หรือว่าจะมากกว่าก็คงต้องเป็นลูก้าคนเดียวแล้วล่ะครับเรามาติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับ Dallas Mavericks ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ตัวของลูก้าเนี่ยเขาจะพาทีมไปไกลแค่ไหนจะพาทีมประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนมารอลุ้นไปด้วยกันนะครับ
พอพูดถึงการแข่งขันยูโรบาสเกตค่ะ เจเรมี่โซแฮน ปีกเก่งเซนเตอร์ draft อันดับ เก้า ของซานแอนโทนิโอสเปอร์ประกาศถอนตัวออกจากทีมชาติโปแลนด์ในการลุยศึกยูโรบาสเกต เนื่องจากตัวเขาขอเตรียมพร้อมตัวเองแล้วก็โฟกัสกับฤดูกาล rookie กับซานแอนโทนิโอสเปอร์สก่อน ทางผู้อำนวยการของทีมชาติโปแลนด์เนี่ยแม้จะเสียดายแต่ก็เข้าใจในเหตุผลครั้งนี้นะคะ โซแฮนเนี่ยยังบอกกับสื่อเพิ่มเติมอีกค่ะ ว่าตัวเขาเพิ่งจะอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้น การเตรียมร่างกายแล้วก็จิตใจให้พร้อมลุยในฤดูกาลที่ยาวนานกว่า แปดสิบสอง เกมมันสำคัญมากๆในการพัฒนาตัวเขาเองในอนาคต และก็ยอมรับค่ะว่าเสียใจแล้วก็ผิดหวังในการถอนตัวออกจากทีมชาติโปแลนด์ในครั้งนี้ และก็หวังว่าในอนาคตนะคะ การเล่นของเขาเนี่ยจะมีบทบาทที่สำคัญให้กับทีมชาติโปแลนด์แล้วก็ซานแอนโทนิโอสเปอร์สต่อไป เจเรมี่โซแฮนเนี่ยเกิดที่ประเทศอเมริกานะคะ คุณแม่ของเขาเป็นชาวโปแลนด์ และก็เป็นนักบาสด้วยค่ะ คุณแม่เดินทางมาศึกษาต่อที่ประเทศอเมริกาเลยเจอกับคู่ครองและก็ให้กำเนิดโซแฮนนี่แหละค่ะ ก็ขอให้เส้นทางอาชีพกับสเปอร์แล้วก็ทีมชาติโปแลนด์ประสบความสำเร็จนะคะ
เราไปตามข่าวของ Memphis Grizzlies กันสักหน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ตลาด free agent จะเปิดขึ้นเนี่ย พวกเราสองคนทำรายงานข่าวนะครับว่าเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ต้องเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณเท้าขวา แล้วต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูทั้งหมด สี่ถึงหก เดือนนะครับ ตอนนี้อาการของเขาก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ แต่นั่นหมายความว่าเปิดฤดูกาลมาเนี่ย Memphis Grizzlies จะยังไม่เต็มสูบกว่าที่ตัวของเจเรนแจ็กสันจูเนียร์จะสามารถกลับมาได้เนี่ยนะครับไทม์ไลน์ของตัวเขาอยู่ที่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม เรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถกลับลงสนามทำเกมแข่งในเกมวันคริสต์มาสได้หรือเปล่า เพราะว่าเกมวันคริสต์มาสเนี่ยเป็นการเจอกับโจทย์เก่านะครับอย่าง Golden State Warrior ทีมระดับแชมป์เชื่อเหลือเกินว่าตัวของเขาก็อยากจะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันให้ได้เหลือเกิน แต่พอถามถึงอาการบาดเจ็บกับทีมแพทย์ที่รักษาเขาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทางทีม Memphis Grizzlies เนี่ยเขารวมเวลาในการทำการฟื้นฟูเรียกว่าพร้อมลงสนามทำการแข่งขันอยู่ที่ สี่ถึงหก เดือน เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยนะครับการฟื้นฟูของกระดูกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ เต็มที่คือ สาม เดือนเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่ทาง Memphis Grizzlies เขาประกาศออกมาเนี่ยนะครับ สี่ถึงหก เดือน อันนี้คือรวมการเรียกสภาพร่างกายการเรียกความฟิตทุกอย่าง แต่แฟนๆของ Memphis Grizzlies เองเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าทางทีมเนี่ยเขาก็ระวังเรื่องจุดนี้อยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็มีการ draft นักกีฬามา สอง คนนะครับในตำแหน่ง frontcourt สามารถยืน power forward แทนจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ก็ได้ และก็ยังมีอย่างเคนเนตลอฟตันจูเนียร์นะครับคนนี้ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ไม่ผ่านการ draft ปัจจุบันตอนนี้อยู่ในสัญญา two way ของทีมนะครับเดี๋ยวก็ไปในช่วง Summer League เนี่ยนะครับลอฟตันจูเนียร์คนนี้เนี่ยถือว่ามีผลงานที่เข้าตาแฟนบาสอย่างพวกเราเหลือเกิน เรามาติดตามชมกันนะครับว่าเขาจะมีโอกาสลงสนามทำเกมแข่งใน เอ็น บี เอ เนี่ยมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าสัญญา two way ทุกคนก็ทราบกันดีว่าเล่นหลักๆ แล้วอยู่ใน G League แต่ถ้าเกิดเขาทำผลงานใน เอ็น บี เอ ได้ดีเนี่ยนะครับในอนาคตทางทีมมีสิทธิ์ที่จะขยับสัญญาจาก two way มาเป็นสัญญาแบบปกติของ เอ็น บี เอ ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่เมมฟิสเนี่ยเขาเตรียมตัวในการรอการกลับมาลงสนามของจาเรนแจ็กสันจูเนียร์นักกีฬาที่จบอันดับ ห้า นะครับในการโหวตเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี เขาติด All Defensive Team แรกนะครับแล้วก็เป็นนักกีฬาที่ทำการบล็อกมากที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมา ถ้าเกิดทางทีมเมมฟิสกริซลี่ได้จาเรนแจ็กสันจูเนียร์กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยพวกเขาถึงจะเต็มสูบนะครับแล้วก็เป็นทีมพลังหนุ่มที่น่ากลัวต่อไป
ปิดท้ายกันกับโครงการดีๆที่ Cleveland Cavaliers กันนะคะ โดยทางสภาเมืองค่ะ แล้วก็ทีม Cleveland Cavaliers เนี่ยจับมือร่วมกันจัดทัวร์นาเมนต์ที่ชื่อว่า Hoops After Dark สำหรับเยาวชนแล้วก็ประชาชนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบหก ปี มาทำการแข่งขันเป็นระยะเวลากว่า หก สัปดาห์ที่สนามเหย้าของ Cleveland Cavaliers เลยนะคะ โครงการนี้ค่ะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ช่วยลดแล้วก็ป้องกันอาชญากรรมท้องถิ่น ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ
จริงครับ
และนี่ก็คือประโยชน์ของกีฬาที่มอบให้กับพวกเราอย่างแท้จริงเลยค่ะ หวังว่าในอนาคตค่ะทางเมืองและก็ทางทีมเนี่ยจะสานต่อโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่ประจำเมืองไปเลยค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ ยิ่งเข้าใจ เอ็น บี เอ ยิ่งดู เอ็น บี เอ สนุก ตอนนี้ตารางก็ออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือจีได้ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ